ปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ใครๆก็ใช้เพราะความสะดวก มีทั้งข้อดีมากมาย แต่ก็ต้องระวังข้อเสียที่แอบแฝงอยู่ อย่างเช้าวันหนึ่งในร้านเบเกอรี่ ริบบิ้นกับพลอยใสกำลังนั่งจิบกาแฟ จู่ๆ พลอยใสก็ตกใจเมื่อเห็นข่าว โรคระบาดใหญ่โผล่ขึ้นมาในฟีด รีบตะโกนเรียกริบบิ้นมาดูทันที พลอยใสกับริบบิ้นดีใจที่ไม่แชร์ข่าวมั่วๆ พร้อมเตือนกันว่าก่อนจะเชื่อหรือกระจายข้อมูลอะไรในโลกออนไลน์ ต้องใช้สติและตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อนทุกครั้ง เพื่อปกป้องตัวเองและคนรอบข้าง แต่ริบบิ้นกลับสงบนิ่งก่อน พูดกับพลอยใสว่า
อย่าเพิ่งตื่นตกใจ ลองเช็คข่าวนี้ดีๆก่อนนะ
แม้พลอยใสจะบอกว่ามีคนแชร์มากมาย ริบบิ้นก็แย้งว่า
ข่าวไม่มีหลักฐานไม่มีภาพประกอบที่น่าเชื่อถือ ควรตรวจสอบแหล่งข่าวก่อนแชร์เสมอ
สองคนหันมาช่วยกันเช็คข้อมูลอย่างถี่ถ้วน สุดท้ายพบว่าข่าวนั้นปลอม พลอยใสกับริบบิ้นดีใจที่ไม่แชร์ข่าวมั่วๆ พร้อมเตือนกันว่าก่อนจะเชื่อหรือกระจายข้อมูลอะไรในโลกออนไลน์ ต้องใช้สติ และตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อนทุกครั้ง เพื่อปกป้องตัวเองและคนรอบข้าง